สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อใหญ่กิkonpataibanนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่กีมาเลาะป่านะครับ มาเลาะป่า เลาะดอนพี่น้องเอ้ย ต้นพุดป่าครับ มาเลาะป่า มาเบิ่งผัก มีผักแนวหนึ่งนะครับ ต้นแนวหนึ่ง ต้นเพิ่นเอิ้นต้นตูบหมูบพี่น้อง นี่ครับต้นตูบหมูบ ต้นตูบหมูบนี่จะเป็นอาหาร เป็นผักนะครับ เป็นผักได้เด้อพี่น้อง เอาไปลวกกินกับป่นนะครับ ไปลวกกินกับป่น กับแจ่ว แบบนี้ครับ อีกหม่องหนึ่งครับ นี่ครับ ใบของเพิ่นออกมาทีแรกจะเป็น ขึ้นมาทีแรกจะเป็นรูปกรวย ขึ้นมาทีแรกจะเป็นรูปกรวยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เป็นรูปกรวยรูปแตนะครับ หลังจากเพิ่นแก่แล้ว ใบเพิ่นจะลาบลงติดดินเลยครับ ใบมีบ่เกินสองสามใบนะครับ ครับ ปกติมันขึ้นในดินเหนียวครับพี่น้อง ต้นทางในพู้น ขยายมาไกลๆ นะครับ พู้นทางในนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรนำได้พี่น้องนะครับ มีสรรพคุณทางยานำนะครับ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บ ปกติสิออกหลายครับ แต่ว่าปีนี้ไฟไหม้ป่าแน่ ก็เลยบ่ปานใดนะครับ นะครับ สรรพคุณทางยาเพิ่น หัวเพิ่นนี่จะหอมตัวครับ มีรสฮ้อน ขมนะครับ เฮ็ดลูกประคบแก้ฟกช้ำ ใช้แก้หวัด แก้กำเดานะครับ ขับลมในลำไส้นะครับ แก้ไข้นำนะครับ ตำเหง้าใต้ดิน เอาเหง้าใต้ดินไปตำนี่ ตำพอกแก้อาการอักเสบเนื่องจากแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ หรือว่าผสมใบหนาดใหญ่ต้มน้ำดื่มแก้อัมพาตนะครับ ตำราทางยาบางหม่องเพิ่นก็ว่าแก้โรคตับพร้อมนะครับ แก้โรคตับนำบะคักได้พี่น้องนะครับ ตำผสมกับหัวหอมนะครับ เอาไปสุมกระหม่อมเด็กน้อยนะครับ แก้หวัดนะครับ สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ พ่อใหญ่กีนำมาเสนอนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้รับชม ไปแชร์ประสบการณ์นะครับ ถามผู้รู้นะครับ ถามผู้รู้นะครับ สำหรับดอกเพิ่นนะครับ ดอกเพิ่นจะเป็นดอกสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอีกหม่องอื่นนะครับ ที่มีดอกสีม่วง นี่มันบ่งามปานใดครับ ปกติจะงามนะครับ ปกติจะงามนะครับ ถือว่าเป็นการเลาะป่าเลาะดอนไปนำกันเนาะครับเนาะ หม่องหนึ่งนะคือหม่องเพิ่นเกิดส่วนมากจะเป็นดินเหนียว เอาในโคนไม้หรือว่าโพน จะมีโพนนี่ ถ้าในโพนจะงามครับพี่น้อง พ้อต้นดอกแล้วครับ ดอกจะเป็นสีม่วงนะครับ เบิ่งไกลๆ ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ เพียงแต่ว่าไปพ้อต้นบ่งามบ่ได้ครับพี่น้อง หายากแน่จักหน่อยไฟไหม้ครับ ทุกปีจะออกหลายครับพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanด้วยดีเสมอมา ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณคำติชม ขอบคุณคำแนะนำ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ